กฎแรงดึงดูดทำงานด้วยอะไรบ้างคะครูขาสายพูด สายภาพ สาย acting พูดแต่เรื่องดีๆ ภาพเห็นภาพแต่ภาพดีๆ ภาพที่เราปรารถนา acting รู้สึกว่าชีวิตเรากำลังจะดีขึ้น เมื่อหนูรู้แล้วว่าหนูต้องใช้ตัวแปรสำคัญในเชิงบวก หนูก็ต้องใช้ตัวแปรเป็นสายพูดสายภาพสาย acting ด้านที่หนูปรารถนา สมมุติว่าหนูต้องการให้เรื่องการงานของหนูประสบความสำเร็จ หนูจะต้องพูดภาพ acting ด้านการงานอย่างไรดีคะ พูดถึงงานด้านดีเท่านั้น เช่น ขอบคุณงานของฉันนะที่ทำให้ฉันมีสัมมาอาชีพที่ดี ให้ฉันได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ จากนี้ฉันจะตั้งใจทำงานของฉันเหมือนงานเนี้ยฉันเป็นเจ้านาย เหมือนงานเนี้ยเป็นงานของฉันเอง ฉันจะ รู้สึก กับงานให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณงานที่ทำให้ฉันได้ลืมตาอ้าปากและได้เรียนรู้ประสบการณ์อันยอดเยี่ยม คุณจะต้องมีการพูดถึงงานอย่างไรก็ได้ ให้คุณได้เติมพลังสีขาวลงไป ในสิ่งที่คุณทำ ภาพที่ปรากฏกับงานของคุณ คุณก็จะต้องรู้สึกภาพ โดยมนุษย์โดยทั่วไปมักจะเห็นภาพอุปสรรคปัญหาใช่ไหมคะ นั่นคุณก็ใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ แต่คุณจะเปลี่ยนมันเป็นภาพที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้มันเกิดแบบไหนเกิดขึ้นกับชีวิตคุณล่ะ การงานที่ลื่นไหลลูกค้าที่ซื้อง่าย ลูกค้าที่พร้อมจ่าย เจ้านายรักและเมตตา ให้คุณใช้ภาพแบบนี้ประกอบในชีวิตของคุณนะคะ รู้สึกเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ ก่อนที่คุณจะสตาร์ทในทุกๆวัน ก่อนที่คุณจะไปทำงานเนี่ย ให้คุณพูดกับตัวเองนะ เรื่องราวดีๆ และจินตนาการด้านดีๆ ถึงการทำงานของคุณ เก้าอี้ตัวโปรดของคุณ หรือเพื่อนร่วมงานของคุณรู้สึกมีแต่คนดีๆอยู่รายล้อมรอบตัวเรา ต่อให้สถานการณ์จริงมันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่คุณจินตนาการ แต่สิ่งที่คุณทำคุณก็ต้องสร้างตัวแปรด้านดีอยู่ดี เก็ตไหมคะ ต่อให้สถานการณ์นั้นมันไม่ได้นำพาเจ้านายกำลังด่าเราหรือเพื่อนเรากำลังนินทาเรา เราก็ต้องรู้สึกขอบคุณ เพราะเราจะสร้างตัวแปรสำคัญให้ชีวิตเรา